สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการขอมีสัญชาติไทยของผู้ที่เป็น คนไร้รากเหง้านะครับก็เป็นตอนที่5นะครับ เป็นประเด็นเกี่ยวเรื่องของการกำชับการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับการสอบสวนปค14เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของผู้ ขอมีสัญชาติไทยแล้วก็การตรวจสอบเอกสารที่นำมาใช้ประกอบในการยื่นคำขอนะครับ ก็เป็นไปตามหนังสือเวียนของสำนักทะเบียนกลางครับที่มท 0309.1/ว124นะครับลงวันที่13พฤษภาคม 2568นะครับก็ได้แจ้งกำชับให้กับนายทะเบียนได้ ใช้เป็นแนวทางตรวจสอบดำเนินการ ซึ่งเรื่องนี้นะก็ได้มีการ แจ้งเวียนไปแล้วหลายฉบับนะครับตามหนังสือที่อ้างถึงนะครับแต่ก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่ก็ได้มีการแจ้งกำชับเพิ่มเติมตามหนังสือ ฉบับนี้นะครับโดย สำนักทะเบียนกลางเนี่ยก็แจ้งนะครับว่าเพื่อให้การปฏิบัติตามมาตรา 19/2 วรรค 2เนี่ย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ให้สำนักทะเบียนเนี่ยได้ดำเนินการดังนี้นะครับว่า ในการ พิจารณาคุณสมบัตินะครับประการหนึ่งเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีหลักฐานนะครับที่จะชี้ชัดในเรื่องของสถานที่เกิดนะครับไม่ว่าจะเกิดในหรือต่างประเทศนะครับแล้วก็ บิดามารดาเนี่ยเป็นบุคคลสัญชาติใดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าผู้ขอมีสัญชาติไทยนะครับได้รับการจัดทำทะเบียนประวัตินะครับและกำหนดเลขประจำตัวนะครับตามมาตรา อื่นนะครับที่ไม่ใช่ตามมาตรา 19/1 เนี่ยนะครับและไม่ได้เกิดจากระบบการแจ้งการเกิดนะครับตามสูติบัตรนะครับเช่นไปได้โดยการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติหรือการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านทร13นะครับ ในทะเบียนเนี่ยก็ควรจะต้องแนะนำให้ บุคคลดังกล่าวเนี่ยยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 ก่อนนะครับเพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับสถานที่เกิดให้ชัดเจนนะครับโดยหาก ในทะเบียนเนี่ยไม่อาจดำเนินการจัดทำหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 ให้ได้นะครับก็ ให้คัดคำร้องนะครับที่นายทะเบียนมีคำสั่งปฏิเสธนะครับในการจัดทำทร 20/1 นะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบการขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 19/2 วรรค 2นะครับเว้นแต่ว่าผู้ขอมีสัญชาติไทยเนี่ยจะมีพยานหลักฐานอื่นที่แสดงให้นายทะเบียนเชื่อได้ว่าตนไม่สามารถพิสูจน์ยืนยันสถานะการเกิดของตัวเองได้นะครับนอกจากนี้ ถ้าในทะเบียนพิจารณาของพยานหลักฐานผู้ขอแล้วเนี่ยพบว่า มีการบันทึกรายการสถานที่เกิดนะครับของผู้ขอไม่ว่าจะเกิดในหรือนอกราชอาณาจักรไว้ในเอกสารอื่นนะครับ ก็ควรจะต้องแก้ไขให้ถูกต้องตรงกันนะครับเพื่อให้เกิดความขัดแย้งในเอกสารครับเวลาที่ยื่นคำร้องขอมานะครับว่าเอกสารหนึ่ง บอกว่าไม่สามารถระบุสถานที่เกิดได้นะครับแต่ในเอกสาร อื่นนะครับที่ใช้ประกอบคำขอเนี่ยปรากฏว่ามีข้อเท็จจริงลงเอาไว้นะครับว่าเกิดในหรือนอกราชอาณาจักรอย่างเงี้ยมันก็จะขัดแย้งกันนะครับก็จะไม่สามารถพิจารณาคำร้องต่อไปได้นะครับ ประการต่อมาก็คือเรื่องของการ สอบสวนบันทึกถ้อยคำของผู้ขอมีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็ของพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามแบบป.4 เนี่ย การสอบสวนเนี่ยมันจะต้องปรากฏข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของผู้ขอนะครับและครอบครัวรวมถึงบุคคลที่อุปการะเลี้ยงดูนะให้การช่วยเหลือในโอกาสต่างๆสถานที่อยู่อาศัยนะครับ การประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องความเป็นมาเกี่ยวกับความเป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับและการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยนะครับโดยอันนี้ก็อาจจะพิจารณาจากความคิดเห็นพฤติกรรมของผู้ขอมีสัญชาติไทยในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการสอบสวนประวัติความเป็นมาของผู้ขอแล้วก็ของครอบครัวเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันจะต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาว่า เขามีความเป็นมาอย่างไรนะครับเพราะว่าหากไม่ได้สอบสวนให้ปรากฏข้อเท็จจริงโดยละเอียดเนี่ย มันก็ไม่อาจจะพิจารณาได้นะครับว่าเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติครับแล้ว ก็ทางสำนักทะเบียนกลางเนี่ยอาจจะต้องแจ้งกลับไปให้สอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมให้ครบถ้วนก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่อาจพิจารณา ให้ครบถ้วนเป็นไปตามคุณสมบัติที่กำหนดได้ สวัสดีครับ